สวัสดีค่ะ มื้อนี้คิดอยากกินขนมปัง เพราะว่ามื้อนี้สั่งอาหารตามสั่งกินอาหารตามสั่งอีกค่ะ มีขนมปังก็เลยอยากซดกาแฟร้อนๆกินกับขนมปังคิดอยากค่ะ มาอีกแล้วค่ะ เมนูปลาแซลมอนลวดราดด้วยซอสน้ำจิ้มซีฟู้ดสิออกแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นเนาะค่ะ ก็บ่ใส่หลายใส่นิดๆหน่อยๆเพราะเป็นคนกินรสจืด วันนี้มีขนมเทียน หลายอย่างอีกคือเก่าล่ะค่ะมื้อนี้แซ่บๆนำกัน ผลไม้ก็กินส้มโออีกค่ะมื้อนี้ เมนูตามใจตัวเองอีกค่ะ หลายอย่างมื้อนี้ มีทั้งกาแฟขนมปัง มีทั้งปลาแซลมอน มีขนมเทียน มีส้มโอแซ่บๆนำกันค่ะ อีกมื้อนึงค่ะ หลายๆอย่าง นี่แหละคือสาเหตุเฮ็ดให้น้ำหนักขึ้นเฮ็ดให้อ้วนขึ้นเนาะค่ะ มันก็เป็นอาหารการกินในชีวิตประจำวันของเฮาเนาะค่ะ สิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คืออาหารการกินนี่แหละค่ะสิมากสิน้อยก็ตามเหตุตามปัจจัยก็พิจารณาในการกินเอาก็แล้วกัน สมเหตุสมผลเนาะค่ะ มาค่ะแซ่บๆนำกัน สุผู้สุคนซดกาแฟร้อนๆกับขนมปังก่อนมื้อนี้บ่ได้กินโดนแล้วล่ะค่ะ แล้วก็บ่เคยมาวิวให้เบิ่งนำกินกาแฟนี่ มื้อนี้ก็เลยมากินเลยอยากนึกอยากกินค่ะสายแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าอยากกินตอนสายปกติกินกาแฟเพิ่นสิกินตอนเช้าเนาะ ตอนเช้านี่ส่วนมากเฮาสิบ่กินท้องว่างเฮาสิกินช่วงเที่ยง ประมาณนี้แหละค่ะ กินกาแฟ มาค่ะแซ่บๆนำกัน สวัสดีค่ะ มาค่ะกินนำกันค่ะกำลังชมอยู่วังเมื่อกี้นี่เองว่ามื้อนี้บ่ทันได้ยินเสียงออดมาล่ะ ออดส่งเอกสาร กินกาแฟค่ะ กาแฟนมปังบ่ได้กินโดนแล้วเนาะค่ะ กาแฟเห็นนมปังก็เลยอยากกินกาแฟขนมเทียนนี่น้องสาวเพิ่นเฮ็ดเลยค่ะ น้องสาวที่อยู่บ้านเนี่ย <coughs> ลูกสะใภ้เพิ่น เพิ่นเฮ็ดเองเพิ่นห่อเอง ส่วนมากเพิ่นสิเฮ็ดไข่เค็ม ใส่ถั่วเหลืองแล้วก็ใส่พริกไทยหลาย ปกติถ้าซื้อเขาเจ้าใส่พริกไทยหน่อยแต่เพิ่นเฮ็ดเองเพิ่นใส่พริกไทยหลายก็สิหอมพริกไทย ขนมปังนี่ออกเค็มๆหน่อยนึง กินปลาแซลมอน อุ๊ย ขอโทษขออภัยค่ะกระเด็น ตั้งแต่ เป็นโลหิตจาง สิมาเน้นอาหารกินอาหารพวกมีประโยชน์มีโปรตีนเยอะขึ้น แต่ก่อนนี่สิบ่กินค่ะปลาซาบะ ว่ากินมันแห้ง มันคาว พอสุขภาพเจ้าของบ่ดีก็เลยมาหันมากิน บ่ได้เอากระดาษมา เพิ่งมาเริ่มกินปีนี้แต่ก่อนนี่บ่กินเลยปลาซาบะ แกงปลาก็มีเลยค่ะมื้อเช้าเพิ่นก็แกงมื้อเช้านี่พี่เพิ่นแกงปลาซาบะอีก แมงหยังวะบ่แม่นแมงวันเลยแมงอีหยัง ส้มโอนี่ซื้อมาไว้ก็สิเห็นว่าเห็นวิวบ่อยๆซื้อเพิ่นซื้อมาทีละ10ลูก กินเรื่อยๆ ชอบไปตลาดไทแล้วก็ซื้อมาไว้หลาย แดดแดด นกเขาไล่จิกกัน แล้วสิยามกินเขามาแล้วมาไล่จิกกันนี่สิ ตีกัน ตีกันคือไก่ กินกาแฟนี่บ่มีน้ำตาลนะคะ กินกาแฟที่บ่ใส่น้ำตาล สิกินกาแฟต่อเมื่อที่มีขนมปังแต่บ่มีขนมปังก็สิบ่กิน กินทั้งกาแฟกินทั้งปลา กินบ่มีข้าวให้กินจั่งซี้อะ บ่กินข้าว ขนมปังนี่ก็แล้วเลย สิแกะไอ้ขนมเทียนให้เบิ่ง เบิ่งมือแตกเลยค่ะ อากาศหนาวสองมื้อมือแตกขนาดเลย เพิ่นอยู่เมืองนอกจั่งใดเพิ่นอยู่ได้เนาะ มือเพิ่นแตกเนาะ เพิ่นห่อเองค่ะ นี่ข้าวเพิ่นสิใส่แบบคล้ายๆกับข้าวเพิ่น ข้าวผสมข้าวเหนียวดำอะ แป้งสิเป็นแบบนี้อะค่ะ เพิ่นใส่พริกไทยหลาย ใส่ถั่วเหลืองแต่ว่าใส่พริกไทยหลาย เราชอบกินเพราะว่าแป้งเพิ่นเหนียวนุ่มดี บางคนบางเจ้าแป้งแข็งค่ะ แต่ของเพิ่นแป้งนุ่มเหนียวดี แต่ข้อเสียคือเพิ่นใส่ไส้หลาย เราบ่มักไส้ เรากินขนมนี่ไส้เราสิบ่ค่อยกิน ไส้มันหลาย เราชอบกินแป้ง แต่เราบ่ชอบกินไส้ บางคนนี่ชอบกินไส้ บ่ชอบแป้ง ไส้เพิ่นเฮ็ดเอง จบคลิปไปแค่นี้อะค่ะ <coughs> ขอบพระคุณหลายๆที่เขามาติดตาม จับขนมเทียนละมือเลย เดี๋ยวจะไปล้างมือก่อนจะสิมากินต่อ ขอบพระคุณหลายๆที่เขามาติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คนทุ่งกุลาพลัดถิ่นสวัสดีเด้อค่ะ มือเลอะค่ะสิไปล้างมือ